Hi guys, good morning, good afternoon everyone. Today I'm gonna talk about present continuous tense by ครูไก่ย่าง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับพับกบครูไก่ย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ลองเดากันสินักเรียนว่าครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะ เป็นเรื่องที่ใช้คำว่า นักเรียนของเราเนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี คือเรื่องของอะไรคะ เรื่องของ tense นั่นเองเนาะ เราเรียน present simple จบไปแล้วนะคะ tense ต่อไปที่เราจะมาเรียนก็คือ present continuous tense นะคะจำกันได้อยู่หรือเปล่า เราลองมาดูกันซิว่า present continuous tense เนี่ย มันใช้ยังไง ใช้กับอะไรบ้างนะคะอ่ะ พร้อมหรือยัง Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ไปค่ะ โอเคนะคะนักเรียน เรามาดูหลักการใช้ present continuous tense ก่อนที่เราจะมาดูหลักการใช้เนี่ย เรามาดูโครงสร้างประโยคของเขาก่อนนะคะ present continuous เนี่ย โครงสร้างประโยคของเขาก็คือ subject บวกด้วย verb to be แล้วตามด้วย verb ing จำไว้นะคะนักเรียน continuous ต้องมี ing อันนี้ต้องจำเลยนะคะอ่ะ มาดูซิว่า subject บวก verb to be is am are verb ing เนี่ย ยังจำกันได้อยู่ไหมว่า verb to be ใช้กับประธานอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวครูจะบอกก่อนเลยนะคะเผื่อนักเรียนบางคน อุ๊ย ลืมไปแล้วค่ะครูบอกหนูหน่อยได้ไหม ได้ค่ะนะคะ is ใช้กับประธานที่มีอยู่คนเดียว อย่างเช่น teacher ไก่ย่างมีคนเดียวไหมคะ หรือมีหลายคน ถ้ามีหลายคนนี่ผีหลอกคุณแล้วนะคะนักเรียน teacher ไก่ย่างมีคนเดียวใช้ is นะคะ หรือว่า she is he is it is ก็ได้นะ ส่วน am ใช้กับประธานอะไรคะ I นะคะ I am talking นะคะ อย่างเช่นตอนนี้ I am talking ครูกำลังจะพูดอยู่ ครูกำลังพูดอยู่ตอนนี้ ส่วน are ใช้กับประธานที่มันมีหลายคนนะคะอาถามว่า teacher ไก่ย่างใช้ are ได้ไหมเนี่ยนักเรียน ไม่ได้ เพราะว่า teacher ไก่ย่างเนี่ยมีคนเดียว ถ้าจะใช้ต้องไปใช้ they are we are นะคะ พวกเขาเนี่ยก็คือมีหลายคนใช่ไหมอ่ะ ลองมาดูซิว่า present continuous tense เนี่ยใช้กับเหตุการณ์อะไรบ้าง ข้อที่1นะคะเขาบอกว่า present continuous เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดนะคะ มันมักจะมี keyword ที่แสดงความเป็น continuous ก็คือ Now, right now, at the moment, at present, at this time หรือว่า look, listen นะคะ now, right now, at the moment เนี่ยก็คือตอนนี้ในขณะนี้นะคะ ส่วน look กันเนี่ยลองมองสิ มอง หรือว่าฟังในตอนเนี้ย look, listen นะคะ เครื่องหมายตกใจ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคของ present continuous ดีกว่านะคะ They are watching TV now นะคะ they ใช้กับ are ถูกต้องนะคะ ตามด้วย verb to be ก็คือ watching TV now พวกเขาเนี่ยกำลังดูทีวีอยู่นะขณะนี้เห็นไหมคะ keyword ของเขาคือคำว่าอะไร คือคำว่า now นะคะ ส่วนอันที่สองเขาบอกว่า he is jogging in the park at the moment เขาเนี่ยกำลังทำอะไร กำลัง jogging ในสวนณขณะนี้นะคะ เห็นว่า at the moment อ่ะ เราลองมาท่อง keyword ของคำแสดง present continuous สิอ่ะ ลองท่องตามครูนะ ครูรู้นะกำลังขมุบขมิบปากอยู่ อ่ะ พร้อมนะ Are you ready? Yes ครู yes เองเลยนะคะ โอเค Now, right now, at the moment, at present, at this time, look, listen ตามนี้เลยค่ะนักเรียน อ่ะ ลองมาดูข้อต่อไปซิว่า present continuous เนี่ยเขาใช้กับอะไร เขาบอกว่าใช้กับเหตุการณ์หรือว่าการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในขณะที่พูดก็ได้ ยังไงคะ อย่างเช่น My sister is studying Chinese this semester ก็คือ semester เนี่ยก็เท่ากับคำว่า term นะคะ พี่สาวน้องสาวของฉันเนี่ยกำลังเรียนภาษาจีนในเทอมนี้นะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลานะ เป็นช่วงเทอมนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบเกิดขึ้นณตอนนี้ขณะนี้ก็ได้ หรือว่า he is working for advertising company ก็คือเขาเนี่ยทำงานโฆษณาอยู่ณขณะนี้ในบริษัทโฆษณาอยู่ณขณะนี้ มันไม่จำเป็นต้องเป็นขณะนี้ก็ได้ในช่วงนี้เขากำลังทำงานโฆษณาอยู่นะคะอ่ะลองมาดูอันต่อไป เขาบอกว่าใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำในอนาคตที่เราเนี่ยได้มีการวางแผนแล้วก็คาดว่าจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อย่างเช่นมาดูอันนี้เลยนะคะ My boyfriend is coming tonight. My boyfriend คืออะไรนะ นักเรียนไม่รู้จักกันเลยใช่ไหมอ่ะ my boyfriend ก็คือแฟนนะคะ แฟนของฉันเนี่ย กำลังจะมาหาฉันคืนนี้เป็นการมีการวางแผนกันไว้แล้วนักเรียน คุยกันแล้วว่าแฟนของฉันเนี่ยต้องมาหาฉันแน่นอนละคืนนี้ นะคะ หรือว่าประโยคต่อไปนะคะ They are leaving for England tomorrow ก็คือ พวกเขาเนี่ยจะไปที่ไหน England ไปอเมริกาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ They are leaving for England tomorrow เห็นไหมว่ามันมีคำว่า tomorrow ก็คือมีการ วางแผนไว้อย่างล่วงหน้าและคาดว่าต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คือเขาเนี่ย จะไปไหนคะ ไปประเทศอังกฤษพรุ่งนี้เห็นไหม They ใช้กับ are ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่า they เนี่ยมีหลายคนจะต้องใช้ verb to be ก็คือ are นั่นเอง อ่ะ โอเค นักเรียน ลองที่ครูพูดมาเบื้องต้นเนี่ย ครูมีหลักการจำ หลักการจำหรือว่าเทคนิคการจำขำๆก็จำได้ by ครูไก่ย่างนะคะ อ่ะ มาดูซิเทคนิคการจำของครูเนี่ยคืออะไร นักเรียนมีอยู่แค่บรรทัดเดียว ง่ายๆ it easy to remember นะคะ ก็คือ dog โอเค listen listen carefully dog dog ดอเด็กคืออะไร ดอเด็กก็คือดำเนินอยู่ณตอนนี้อย่างเช่น I'm teaching เห็นไหมว่าดำเนินอยู่ณตอนนี้ก็คือ I'm teaching ก็คือครูเนี่ยกำลังที่จะสอนอยู่นะคะ ส่วนออ่างกอไก่ก็คืออนาคตอันใกล้ เมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะ หรือว่าชอช้างชั่วคราว ไอชอช้างชั่วคราวเนี่ยก็คือมันเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย อย่างเช่น หิมะตกในพิษณุโลก It's snowing in พิษณุโลก เห็นไหมว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย แล้วมันเพิ่งมาเกิด เราใช้ present continuous tense นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเครื่องหมาย อัศเจรีเอ้ยไม่ใช่ค่ะ เครื่องหมายตกใจเนาะเครื่องหมายตกใจอย่างเช่นคำว่า look listen อันนี้เนี่ยเป็น keyword สำคัญเลยนักเรียนที่บ่งบอกว่าเขาเนี่ยเป็น tense นี้นะคะจำอีกทีหนึ่ง dog dog รู้นะว่าขมุบขมิบปากตามครูอยู่นะคะอ่ะเรียนไปแล้ว อย่าลืมมา recheck ความเข้าใจกันหน่อยว่าจะทำ exercise ของครูได้หรือเปล่านะคะ เราลองไปดู exercise ง่ายๆ สั้นๆ แต่จำได้ของครูกันดีกว่าค่ะ ไป อ่ะเรามาดู exercise นะคะ ข้อแรก เขาบอกว่า I dot dot to school now อ่ะ เอ๊ะอะไรบ่งบอกความเป็น continuous นะ ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ now right now เห็นไหม ข้อที่หนึ่งมีคำว่าอะไรคะคำว่า now อ่ะ เรามาดูข้อ A am going ข้อ B are going ข้อ C is go เราตัด choice ข้อไหนไปก่อนได้เลย ที่มันผิดอย่างมหันต์เลยนะคะนักเรียนก็คือข้อ C นะคะ is go ไม่ได้ ข้อนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าโครงสร้างของ continuous เนี่ยจะต้องเป็น subject บวกด้วย verb to be แล้วก็ verb ing เห็นไหมนักเรียนข้อ C is go มันไม่ใช่ verb ing ตัดข้อ C ทิ้งไปนะคะ ก็จะเหลือข้อ A กับข้อ B อ่ะ ทีนี้มาดูว่า subject ของเขาเนี่ยเป็นอะไร subject เป็น I ครูไก่ย่างบอกแล้วว่า I ต้องใช้คู่กับ am เพราะฉะนั้นมีอยู่ข้อเดียวก็คือข้อ A นะคะ I am going to school now ก็คือฉันเนี่ยกำลังจะไปโรงเรียนแล้วตอนเนี้ยนะคะ I am going to school now. School school นะคะ ไม่ school แล้วนะ school school. I am going to school now นะคะ ต่อไปขออีกหนึ่งข้อ He dot dot a movie อะไรอะไรมาดู choice กัน ข้อ A เขาบอกว่า he is watching a movie อ่ะเอ๊ะเก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจก่อนนะ ข้อ B he are watching a movie หรือว่าข้อ C he is watch a movie อ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเรียน เอ้ย ตอนนี้เรากำลังเรียน present continuous ใช่ไหมครูบอกแล้วว่ามันจะต้องมี ing เพราะฉะนั้นเราต้องตัดข้อ C นะคะ ทิ้งไปก่อนเลย แล้วลองมาดูเหมือนเดิมนักเรียน ประธาน ประธานของเขาคืออะไร ประธานก็คือ he he มีกี่คนก่อน he มีแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นครูไก่ย่างบอกแล้วว่า he ใช้กับ is นะคะ ไปใช้ he are ได้ไหม ไม่ได้ อันนี้คือตืดตืดนะคะ คือผิดเลยนะคะ he are นี่ไม่ได้เลย เพราะว่า are เนี่ยเขาจะใช้กับประธานที่มันมีหลายคน ถ้า he มีหลายคนนี่ครูเริ่มหลอนแล้วนะ ไม่ได้เลยคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ A นะคะ He is watching a movie นะคะ ก็คือเขาเนี่ยกำลังดูหนังอยู่นะคะ จะใส่คำว่า now หรือว่า at the moment เพื่อเป็นการบอกว่ากำลังดูอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะอ่ะถ้านักเรียนอยากจะทำความเข้าใจเพิ่ม Please scan me เข้าไปทำแบบนะคะ แบบฝึกหัดของครูตาม QR code นี้เลยนะคะ นักเรียนสแกนเข้าไปใน QR code นี้ แล้วก็เข้าไปทำแบบฝึก present continuous tense ของครูนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ย ให้กดคำว่า finish แล้วระบบเนี่ยจะตรวจคำตอบให้เลยว่านักเรียนเนี่ยได้กี่คะแนนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ง่ายไหมคะ ง่ายค่ะนักเรียน it's easy, it's very very easy นะคะ ง่ายมาก โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน goodbye นะคะ อย่าลืมอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดของครูด้วยนะคะ Please scan me นะคะ เข้าไปปุ๊บทำข้อสอบ เออไม่ใช่ทำแบบฝึกได้เลยนะคะ โอเคค่ะ Goodbye, goodbye, see you next time, bye bye.